วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อกับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมพามาดูที่นานะครับ ซึ่งพามาดูที่นาที่นาที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผม ที่นาแปลงนี้สิบไร่ สิบไร่พอดีนะครับสิบไร่พอดี อยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นาสิบไร่แปลงนี้ที่เราเห็นกำลังกำลังเห็นอยู่นะครับเขี้ยวชะอุ่มอยู่แปลงนี้นะครับ สิบไร่เนี่ยค่ายกแปลงนะครับ สองจุดสองล้านบาท สองจุดสองล้านบาทค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้ครับโฉนดเป็นครุฑแดงนะซ่อซี่จอนะครับผม ซึ่งที่นาแปลงนี้อยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นาแปลงนี้นะครับติดถนนลาดยาง นี่นะครับติดตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าที่นะครับติดถนนลาดยาง เนี่ยครับที่เราจะเห็นเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นถนนลาดยางลาดยางแล้วมีเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าแรงสูงผ่านหน้าที่นี่นะครับผม ซึ่งที่แปลงนี้ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่ครับแล้วมีร่องน้ำนี่นะครับร่องน้ำสาธารณะ นี่นะครับที่เราเห็นมีน้ำอยู่ ผ่านหน้าที่เลย ซึ่งเขตที่เนี่ยหน้ากว้างของที่นะครับอยู่ๆประมาณหกสิบสองเมตร จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ นี่นะครับ เสาเขตจุดนี้ แล้วก็จะเลาะตามต้นยูคาแล้วก็คันนานี้ไป นี่นะครับคันนานี้ดูง่ายครับที่นาดูง่ายที่นาจะเป็นคันนาดูง่ายเลย เลาะคันนานี้ไปยาวไปถึงต้นยูคาข้างล่างนู้นเลยครับ ซึ่งที่นาก็อยู่ตรงนี้นะครับผม และข้างหน้านี่ตรงนี้อยู่ในเขตของที่ของเรานะครับตรงเนี้ย นี่นะครับผมคือที่ผมเดินไปแล้วก็อธิบายไปเรื่อยนะครับ ที่นาแปลงนี้ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงและสวยมากนี่ครับเราเห็นข้าวขึ้นเขี้ยวชอุ่ม ที่นาแปลงนี้ทำนาได้ปีละ สองครั้งต่อปีนะครับสองครั้งต่อปี บริเวณนี้ที่บริเวณนี้นะครับก็จะมีบ้านคนอย่างแปลงข้างตรงนั้นนะครับ ก็มาปลูกบ้านไว้เนี่ยครับ จะมาปลูกเป็นส่วนส้นส่วนผสมผสานนะครับมีมะพร้าวมีต้นไผ่มีอะไรแล้วล้อมรั้วล้อมรั้วไว้แล้วนะครับที่แปลงนู้น สำหรับที่แปลงนี้สิบไร่ที่ผมพามาดูเนี่ยก็เป็น พามาดูที่ดีงามหนึ่งแปลงเนี่ยที่แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ให้กำลังห้าที่ประมาณสิบไร่ แล้วก็มาทำเกษตรผสมผสานหรือว่าทำโคกน่องนาปลูกบ้านทำสวนทำไร่หรือจะปล่อยให้เช่าทำนาก็ได้ครับแปลงนี้ก็ปล่อยให้เช่าทำนา เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนเช่าทำนาอยู่ ก็ทำได้ปีละสองครั้ง หรือจะมาปลูกไม้ป่าไว้ก็ได้นะครับสำหรับที่แปลงนี้ ซึ่งที่นาตรงเนี้ยถ้าเริ่มจากจุดที่ผมชี้นะครับจากจุดนู้นนะครับจุดนู้นที่ผมชี้นะครับจุดนู้น ก็จะกว้างอยู่ประมาณหกสิบสองเมตร ส่วนความลึกของที่นาแปลงนี้จะลึกลงไปประมาณ แถบนี้นะครับแถบนี้ แถบนี้นะครับจากข้างหน้า ไปเลย จะลึกอยู่ประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยเมตร ส่วนแถบนี้นะครับแถบนี้นะครับจะลึกลงไปอยู่ราวประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรเกือบสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรไปนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ดเมตรด้านล่างจะจะแคบกว่าด้านหน้าหน่อยแต่ด้านหน้ากว้างอยู่ ซึ่งด้านหน้าเราก็จะติดร่องน้ำ ซึ่งถ้าซื้อที่แปลงนี้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถฝังท่อ ฝังท่อแล้วก็ทำทางเข้าที่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นร่องน้ำสาธารณะครับเป็นร่องน้ำเป็นร่องน้ำเป็นเมืองน้ำที่ว่าให้ทางน้ำผ่านและก็ใช้น้ำกัน นะครับสำหรับที่บริเวณนี้ก็เราจะเห็นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นนาเป็นนาเป็นส่วนเป็นไร่นะครับ และย่างบริเวณนี้ไม่มีกลิ่นขี้หมูขี้ไก่มารบกวน มีเพื่อนบ้านครับมีเพื่อนบ้าน ซึ่งด้านหน้าเราจะติดถนนลาดยาง ซึ่งด้านหน้าถนนลาดยางเนี่ยก็จะมีไฟฟ้าแรงสูงน้ำประปาแล้วก็มีไฟทาง นะครับ จะเป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมมานำเสนอวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตรงถนนลาดยางนะครับ แต่ทางเข้าเนี่ยทางเข้าตรงเนี้ยทางเข้าตรงนี้นะครับ จะยิงยาวไปยันได้ ด้านท้ายที่เนี่ยทางเข้าแปลงเนี้ยทางเข้าตรงเนี้ยจะเป็นของแปลงนี้นะครับไม่ใช่ของแปลงเราแปลงเราจะเป็นที่นาล้วนเลย แต่ก็อาศัยทางเข้าทางอันนี้มาแต่เราก็สามารถฝังท่อ เนี่ยนะครับฝังท่อนะครับอันนี้เขาฝังท่อกันฝังท่อแล้วก็ถมที่ถมดินเข้ามาในที่ของเราได้เลย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นถนนลาดยาง นี่นะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านแล้วซึ่งถ้าเรามาจากตรงเนี้ยถ้าตรงนี้เราไปนะครับ สี่กิโล ไปอีกสี่กิโลเราจะไปเจอถนนเอ่อคันคลองมะขามเฒ่า คันคลองมะขามเฒ่านะครับเอ่อสามกิโลครับสามกิโลไปจากตรงนี้สามกิโลนะครับไปเจอคันคลองมะขามเฒ่า จะเป็นถนนลาดยางไปเงี้ยแต่ช่วงนี้ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางกำลังปรับปรุงอยู่กำลังจะเทไหม้อยู่นะครับตรงถนนลาดยางเนี่ยแต่เป็นรถถนนลาดยางที่เราส่วนกันได้ แต่ถ้าเราไปทางนี้ เราไปทางนี้นะครับ เราไปทางนี้นะครับถ้าเราไปทางเนี้ย ประมาณ สี่จุดห้า กิโล สี่จุดห้า กิโลนะครับเราก็จะไปเจอถนนเส้นสามสามสาม ซึ่งถนนเส้นสามสามที่เราจะไป สี่จุดห้า กิโลเนี่ยเราก็จะเจอพวก ซี เจ ซี เจ ตลาดนัดตรงนั้นเขาจะเรียกว่าจลาบ้านจลาเก่า บ้านจลาเก่านะครับมาง่ายครับเส้นนี้จะมาถนนเส้นสามสามสามก็ได้ที่แปลงนี้นะครับ สี่จุดห้า กิโลหรือว่าจะมาทางคันคลองมะขามเฒ่า ถ้าเรามาคันคลองมะขามเฒ่าเราก็มาประมาณสามกิโล ก็มาถึงที่แปลงนี้เลยก็จะเป็นถนนลาดยางมาถึงที่แปลงนี้เลยนะครับไม่ได้ได้ผ่านถนนหินคลุก หรือว่าถนนลูกรัง ก็เอาง่ายๆครับที่แปลงนี้ติดถนนลาดยางสิบไร่ค่ายกแปลงสองล้านสอง สองจุดสองล้านนะครับค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อสี่จอ เราจะเห็นตามสภาพนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นที่นานะครับเป็นที่โล่งๆที่นา บรรยากาศดีลาหมูเราไก่ไม่มี สามารถมาปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูกอะไรได้นะครับบริเวณนี้ไม่มีเอ่อป่าอ้อยหรือว่าดงอ้อยนะครับซึ่งบริเวณนี้ยังทำนาได้ แล้วบริเวณนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำท่วมไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟทางมีนะครับไฟทางมีสำหรับที่แปลงนี้ ก็สามารถที่ว่าเรา มาปลูกป่าทำสวนทำไร่ได้นะครับ เรื่องไงที่เราเข้าไปชมที่ต่อกัน ซึ่งหน้ากว้างก็อยู่ประมาณหกสิบสองเมตรส่วนด้านนี้นะครับที่ผมกำลังเดินไปลึกประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ด้านนู้นอีกแถบหนึ่งครับแถบแรกที่ผมเดินมาก็เป็นสองร้อยเอ้ยสามร้อย สามร้อยเมตรนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ เอ่อห้าสิบเมตร เดี๋ยวผมให้ดูตารางเรื่องกัน นี่นะครับ เนี่ยถ้าเรามาจากคันคลองมาข้ามเท้าถ้าเรามาที่ผมอธิบายนะครับมาถนนลาดยางเนี่ย สามกิโลเมตรเราก็จะมาถึงที่แปลงนี้เลยแต่ถ้าเราออกทางนี้ สี่จุดห้า กิโลเราจะไปเจอถนนเส้นสั้นสาม แล้วถนนเส้นสั้นสามที่เราออกไป สี่จุดห้า กิโลเนี่ยก็จะเป็นพวกตลาดนัด ซี เจ มีร้านสะดวกซื้อร้านพัสดุก่อสร้างแล้วก็ชุมชนใหญ่พอสมควรใหญ่มากเลยครับบริเวณนั้นก็จะมีวัดมีอะไรกันก็ออกไปได้เลยเป็นถนนลาดยางออกไปเลยครับ เนี่ยครับที่จะหน้ากว้างอยู่ประมาณหกสิบสองเมตรนี่นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับแล้วก็จะลึกลงไปประมาณแถบนี้สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า ส่วนแถบนี้สามร้อยประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าเมตรนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเอ่อ ห้าสิบเมตรส่วนตรงเนี้ยที่เราเห็นเป็นถนนตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นก็ติดทางสาธารณะนะครับด้านล่างแต่จะเป็นถนนคนเดิน ซึ่งเราไม่ต้องห่วงครับเพราะเราเข้าด้านหน้าได้เลยซึ่งตามที่ผมบอกไปนะครับเราสามารถฝังท่อตรงไหนก็ได้แล้วก็ทำทางเข้าที่ไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งที่แปลงเนี้ยตามที่ผมบอกนะครับ ที่ของเราเนี่ย สำหรับแปลงเนี้ยดูตามคันนา เนี่ยนะครับดูมองตรงไปเนี่ยคือนาเนี่ยอยู่ที่ของเราแต่ทางเนี่ยอยู่ที่ของเขานะครับ ซึ่งที่ตรงเนี้ยอย่างกันตรงกลางตรงนั้นนะครับก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเจ้าของบอกว่าเป็นบ่อพักน้ำแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วสำหรับคนที่มาซื้อที่แปลงนี้สามารถเอ่อท่อนตรงนั้นออกได้เลยเป็นบ่อพักน้ำ แต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งพักสำหรับด้านหน้าที่นะครับเอ่อตรงนี้เขาจะเป็นไม้มะค่า ไม่ได้ต้นไม้ที่น่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าของอ่ะเจ้าของเก่าเลยอ่ะเขาทำไว้ว่าเป็นต้นไม้ที่ว่าดั้งเดิมอยู่กับที่แปลงนี้เขาก็เลยทำเป็นที่พักนะครับ เป็นล้อมปูนนะครับไว้นั่งพักด้านหน้าที่นะครับเราก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ร่มรื่น ไว้นั่งหน้าที่นะครับพักผ่อนหย่อนใจ ลองมาดูที่จริงก่อนครับบริเวณนี้บรรยากาศดีมากธรรมชาติจริงๆแล้วก็ บรรยากาศเนี่ยไม่ต้องมีกลิ่นขี้มูกขี้ไก่มารบกวนเลยนะครับ แล้วที่แปลงนี้เราสามารถมาทำเป็นปลูกป่าปลูกสวนปลูกไร่ นะครับ หรือว่าเราอยากจะได้น้ำเพิ่มเราสามารถเจาะบ่อบาดาลได้นะครับบริเวณนี้ก็มีเจาะบ่อบาดาลหลายที่นะครับ เจาะบ่อบาดาลเก็บน้ำกันเนี่ยยังดูยังกับแปลงข้างนะครับ แปลงข้างเนี่ย แปลงข้างเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำเก็บน้ำดูน้ำเต็มปิ๊บเลย เอาไว้ทำนาทำสวนทำไร่กัน บรรยากาศดีครับไม่แพงนะครับที่ติดถนนลาดยางนะครับติดถนนลาดยาง และไม่ห่างจากจุดสำคัญเยอะครับ อย่างที่ผมบอก คือห่างจากคันคลองมะขามเฒ่าทีแรกนะครับคันคลองมะขามเฒ่า search เลย search ใน Google ได้เลยนะครับห่างจากคันทอนคันคลองมะขามเฒ่าสามกิโล แล้วก็จะห่างพวกเอ่อถนนเส้นสามสามสามถนนเส้นสามสามสี่จุดห้ากิโล แล้วก็จะห่างพวกเอ่อ ซี เจ ตลาดนัดจลานะครับร้านสะดวกซื้อ หรือว่าเอ่อร้านพัสดุก่อสร้างก็อยู่ประมาณ สี่จุดห้า กิโลเหมือนกัน บริเวณนั้นก็จะสามารถถ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถขี่รถออกไปซื้อของได้เลยแล้วบริเวณตรงนั้นนะครับมีตลาดนัดทุกวัน ตลาดนัดก็จะมีของสดๆใหม่มาขายตลอดนะครับผม แล้วก็จะห่างจากเอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นะครับอยู่ประมาณสิบหกกิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากตัวเมืองสุพรรณเลยอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรตัวเมืองสุพรรณนะครับถ้ามาจากตัวเมืองสุพรรณจะใกล้กว่า ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรแล้วแปลงเนี้ยห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร ก็จุดห่างสำคัญที่ผมบอกไปก็คือตามที่ผมบอกไปในนี้เลยนะครับผม เนี่ยผมพาดูบรรยากาศดีครับเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่านาขึ้นเขี้ยวชะอุ่มเลย บริเวณนี้ทำนาได้นะครับไม่ได้เป็นป่าอ้อยหรือว่าอะไร ถึงจะอยู่เขตอู่ทองตำบลบ้านโค้ง เอออำเภออู่ทองตำบลบ้านโค้งจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแต่ถ้าเราไปทางเนี้ย ทางนี้ตามที่ผมบอกที่มาทางคอนคลองมะขามเฒ่าเนี่ยเพราะว่าที่แปลงเนี้ยเป็นบริเวณที่ว่าเป็นที่เป็นที่ที่ติดกันระหว่างตำบลสนามคลีกับตำบล บ้านโค้งก็เรียกว่าอำเภอเมืองกับอำเภออู่ทองเองนิดเดียวนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศ บริเวณนั้นผมก็จะเห็นมีคนปลูกต้นมะพร้าวไว้เยอะเลย ซึ่งตรงนั้นก็เป็นบ้านคนตรงนั้นนะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นบ้านคน เนี่ยนะครับ เราสามารถมาปลูกต้นไม้หรือว่าซื้อไว้เอ่อทำไอ้กินค่าเช่าก็ได้นะครับสำหรับที่แปลงนี้ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมมานำเสนอกันนะครับผม แต่ทางตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ ทางตรงนี้คืออยู่ในที่แปลงนี้ แต่ผมก็เดินมาตรงนี้ให้ดูกัน ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง ก็ถ้าใครสนใจที่แปลงนี้นะครับสิบไร่ แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยครับ คือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็มขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม ที่ทำนาได้แล้วก็ บริเวณรอบข้างถ้าเรามาดูที่จริงบริเวณรอบข้างเนี่ยอย่างกับตรงนั้นนะครับเนี่ยเขาก็ปลูกดงมะพร้าวไว้ ปลูกไปเยอะเลย แสดงว่าที่นี้บริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ ก็เอาง่ายๆครับถ้าเราอยากจะมีน้ำเพิ่มเราเจาะบ่อบาดาลได้เลย เจาะบ่อบาดาลได้เลยครับ เพราะว่าบริเวณนี้ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านอยู่แล้ว แล้วโฉนดก็เป็นครุฑแดงนซ่อซี่จอ บรรยากาศดีครับบริเวณนี้ และย่างเรื่องน้ำท่วมเนี่ยตัดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับที่แปลงเนี้ยที่ผมให้ดูนะวันนี้นะครับ สิบไร่ขายที่นาสิบไร่ติดถนนลาดยาง ลาดยางนะครับไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม มีคลองสาธารณะหรือเมืองสาธารณะผ่านหน้าที่ ที่สามารถดึงน้ำเข้ามาที่แปลงนี้ได้เลย สิบไร่ติดถนนลาดยางเนี่ยอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอ นะครับ ครุฑแดงนอซ่อซี่จอ คือที่แปลงเนี้ยสิบไร่ติดถนนลาดยางเนี่ย ค่ายยกแปลงนะครับ สองจุดสอง ล้านบาท สองจุดสอง ล้านบาทนะครับยกแปลง โฉนดไม่ต้องห่วงครับเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางทีเราอาจจะเดินมาเราอาจจะเห็นหลักเขตน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาดูที่จริงก่อนได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมาด้านล่างละ ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตร ตามที่ผมบอกไปนะครับ เนี่ยเราจะดูบริเวณข้างๆเนี่ย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับทำนาได้ ทำนาได้ปีละสองครั้ง นะครับ ซึ่งด้านล่างเตียงที่ผมบอกครับ เราก็จะติดถนนสาธารณะอีกเหมือนกัน นะครับผม มีคลองน้ำด้านล่างด้วยนี่นะครับ ดึงน้ำได้ทั้งสองทางครับนี่ครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับติดถนนลาดยางเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถนนด้านล่างนี้เป็นรถผ่านได้นะครับนี่เป็นรถผ่านได้แต่เป็นถนนหินคลุก เนี่ยครับ ก็เข้าออกตามหมู่บ้านตรงนั้นก็เป็นบ้านคนนะครับมีไฟทางออกถนนได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ นี่บรรยากาศดีนาเขียวชอุ่ม สวยๆเลยที่แปลงนี้สวยงามมาก ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้กับผมไปนะครับสิบไร่แปลงนี้ค่ายซ่องล้านซ่อง สองจุดสองล้านติดถนนลาดยางเนี่ย ติดถนนสองด้านเลยติด คลองน้ำเนี่ยครับน้ำเต็มเลย ก็ทางผมเองก็จะมีการวาดรูปให้ก็จะเป็นรูปเหมือนหรือรูปวิวทิวทัศน์หรือรูป ที่ดินที่เราซื้อไปเนี่ยครับโหอยู่ด้านล่างตรงนี้สวยมากเลยครับเนี่ย สวยงาม เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงเลย น้ำเท้าดมสมบูรณ์ ก็ทางเราเองนะครับถ้าซื้อที่แปลงนี้ไปเราก็จะวาดรูปให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น รูปก็จะลงเป็นตัวอย่างไปในคลิปนะครับ แล้วก็ต้นคลิปเราก็จะมีทางเข้าทางออก ทางเข้ามาถึงที่แปลงนี้ว่าผ่านถนนอะไรมาบ้างที่วิ่งมาถึงถนนเส้นนี้นะครับก็จุดทางสำคัญผมก็ว่าไปตามในคลิปแล้วหรือว่าถ้าใครอยากสอบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรที่ผมลงไปเลยเพราะว่าตอนนี้ผมเองผมก็ลงข้อมูลก็เกือบครบถ้วนก็ถ้าอยากจะสอบถามรายละเอียดที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้สำหรับที่แปลงนี้ นะครับผม ก็โทรมาปรึกษาได้เรื่องที่ดินก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับที่ดินแต่ละแปลงไม่ว่าจะเป็นแปลงสิบไร่แปลงนี้ที่ขาย สองจุดสอง ล้านติดถนนลาดยางหรือจะเป็นแปลงอื่นที่ผมลงให้ดู นะครับก็เข้าไปดูกันเยี่ยมชมกันแล้วก็มีบริการร่างการขาย โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ก็วันนี้เราพามาดูที่ดินดีงามหนึ่งแปลง แนะนำเลย ซื้อไว้ทำค่าเช่าเอ่อกินค่าค่าเช่าก็ได้หรือว่าจะมาปลูกป่าปลูกสวนหรือปลูกบ้านก็ได้หมดนะครับบริเวณนี้ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย ก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อ อย่าลืมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปที่ผมเอามาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้ สิบไร่ขาย สองจุดสอง ล้านก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือจะเป็นแปลงอื่นๆหรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องที่ดินแต่ละแปลงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ซึ่งที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย ราคาไม่สูงสิบไร่ สองจุดสอง ล้าน ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรอย่างได้เลยนะครับสำหรับที่แปลงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ มีแต่นาล้วนๆครับบริเวณนี้ ที่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าถนนไม่เยอะด้วยครับต่ำกว่าถนนประมาณสัก ไม่ถึงเมตรเอาเป็นไม่ถึงเมตรละกันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน นะครับ ก็ถ้ายังไงสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับผม ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม